นะครับ จะได้แบบนี้ครับนี่ครับนี่คือระยะแหบานนะครับสองอันนี้ครับ นี่ครับประมาณนี้กำลังสวยครับอย่าให้แหลมมากถ้าแหลมมากแบบนี้มันลูกแหมันจะกองครับมันจะมันจะมันหวานไม่ค่อยบานนะครับลูกมันจะกองถ้าขนาดนี้กำลังบานดีครับนี่แบบนี้ครับนี่ครับสังเกตดูนะครับถ้าแบบนี้ไม่บานนะครับแบบนี้หุบแหไม่บานนะครับแบบนี้ก็ไม่บานนะครับ ประมาณนี้ครับบานดีครับนี่ครับบานสุดจอมเลยครับ ติดลูกแหพีอีครับ ติดลูกแหพีอีเจ็ดเซนนะครับ นี่ครับดูลูกตั้งลูกนอนนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ นอนเจ็ดนะครับ นี่ครับตั้งสามลูกแล้วก็นอนสี่ลูกนะครับนับเฉพาะลูกตรงกลางนะครับ หรือถ้านับลูกตรงกลางอย่างเดียวก็นอนเจ็ดนะครับ แล้วแต่ท่านจะเรียกนะครับผมเรียกนอนเจ็ดนะครับบางท่านก็เรียกตั้งสามนอนสี่นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีกันนะครับ นี่ครับ เจ็ดลูกตรงกลางครับนี่ครับนับดูครับตรงกลางเจ็ดลูกนะครับลูกจับสองข้างตรงนี้ไม่นับนะครับหนึ่งสองสามครับตั้งสามนะครับนอนสี่รวมเป็นเจ็ดนะครับ นี่นะครับ นะครับ ทางนี้นะครับ เอาสายมาวางไว้ข้างล่างนี่ครับวางข้างล่างลูกนะครับนี่ครับวางไว้ข้างล่างนะครับ วางไว้ข้างล่างลูกนี้ครับ นี่ครับเอาจีมไปควักออกมานะครับ ควักสายออกมานะครับนี่ครับ ควักมาจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเป็นแบบนี้นะ ช้าๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับ สอดจีมผ่านที่เราควักออกมาเลยครับนี่ครับสอดผ่านไปเลยครับ พอสอดผ่านจะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ดึงครับดึงขึ้นไปเลยครับดึง ดึงขึ้นไปเทียบครับนี่ครับ นี่เทียบกันอย่างนี้ครับ พอเทียบอย่างนี้เรากดไว้ก่อนครับ ปล่อยปล่อยตรงนี้นะครับปล่อยเส้นนี้นะครับเราไปดึงเส้นนี้นะ ดึงเส้นนี้นะครับดึงดึงขึ้นนี่ครับพอดึงขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับสังเกตจะเป็นแบบนี้ครับ เอาจีมนะครับสอดผ่านเข้าไปในรูนี้เลยครับ สอดผ่านเข้าเลยครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเอาหัวจีมนะครับ หัวจีมก็ได้มือก็ได้ครับดึงขึ้นไปนี่ครับนี่ครับนี่ครับให้ดึงขึ้นไปอย่างนี้ครับไปเทียบอย่างนี้ครับ นี่ครับ ให้เป็นแบบนี้เนาะอย่างนี้คือเสมอกันแล้วครับนี่ครับเท่ากันเนาะเทียบว่าโซ่ไอ้ ลูกแหสองลูกเท่ากันครับอย่างนี้ครับ แล้วเรากดไว้นะครับเอาหัวจีมออกแล้วค่อยดึงนะครับดึงช้าๆครับนี่ครับเทียบดูนะครับเท่ากันไหมถ้าไม่เท่าเราก็ดึงใหม่นะครับ นี่ครับพอเราดึงนะครับจะเป็นแบบนี้นี่ครับ จะเป็นตั้งสามนอนสี่หรือนอนเจ็ดแบบนี้แหละครับ เห็นไหมครับ นี่ครับต่อไปแล้วก็ไปตัก ตาต่อไปนะครับตักตักเลยครับสอดผ่านนะครับ หลังจากสอดผ่านเอานี่ครับ เอาตูดจีมนะครับอย่าไปใช้มือดึงใช้ตูดจีมดึงครับดึงไว้อย่างนี้ครับนี่ครับจับไว้อย่างนี้ครับมันจะไม่เจ็บมือนะครับจับอย่างนี้ไม่เจ็บมือ นะครับจับไว้อย่างนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ เทียบให้มันเท่ากันนะครับ เท่าแล้วก็แล้วก็เอานิ้ว กดไว้นะครับกดตรงนี้ไว้นะครับนี่ครับ สอดล่างหนึ่งทีนะครับ ตักตรงนี้ครับตักตรงที่เราสอดเลยครับนี่ครับตักตักมาครับ เอาตูดจีมนะครับตูดจีมเนี่ยสังเกตตูดจีมนะครับเนี่ยครับ ตูดจีมนะครับทำนี้ นี่เราก็กำนี้ครับนี่ดึงนะครับนี่มันจะยังไม่เท่ากันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวยังไม่เท่ากันนี้เนาะ ลองเทียบดูเราลองดึงนิดหนึ่งให้มันเท่ากันก่อนครับนี่ หลังจากเท่ากันแล้วเราลองดึงดูนะครับนี่ครับให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครับ ให้ข้างบนเป็นจั่วครับข้างล่างมันตึงนะครับ ประมาณนี้ครับเพราะว่าต้องให้การต้องเราต้องการให้เชือกข้างล่างมันสั้นกว่านะครับ เป็นแบบนี้เนาะ แบบนี้คือได้แล้วนะครับ เราต่อไปเราก็ล็อกอีกรอบหนึ่งครับนี่ครับเขาเรียกว่าหักคอไก่นะครับนี่ครับสอดล่างหนึ่งทีตักนะครับนี่หักคอไก่ครับเพื่อความแน่นครับ ตรงนี้ผมจะไม่ล็อกนะครับผมปล่อยให้มันไหลนะครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้ครับนี่แบบนี้นะครับนี่ครับ เราก็นับเจ็ดต่อไปครับตาต่อไปนะครับนับเจ็ดเหมือนเดิมเจ็ดลูกนะครับนี่ครับแบบนี้ครับ ตั้งสามนอนสี่นะครับจับสองลูก ลูก เหมือนเดิมครับ หันหันหันรอยต่อ ลูกแหหนีนะครับ ควักนะครับ สอดผ่านนะครับ นี่หลังจากสอดผ่านไปแบบนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับนี่จะเป็นแบบนี้นะ เราดึงขึ้นไปเทียบเลยครับนี่ครับแบบนี้ หลังจากเทียบเสร็จเราดึงเส้นบนครับเส้นนี้ปุ๊บมันจะเป็นบ่วงครับ สอดผ่านนะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับตอนเรานี่เราใช้มือดึงก็ได้ใช้จีมดึงได้แบบนี้ครับ นี่ครับนี่ครับนี่เท่ากันแล้วเนาะ ตรงนี้จะไม่ล็อกนะครับปล่อยไหลนะครับ ตักเหมือนเดิมครับตัก นี่ครับมาเทียบ นี่ครับผม จับนะครับ สอดล่างหนึ่งทีนะครับ ตักนะครับ เอาตูดจีมนะครับตูดจีมตักสายไว้นะครับอย่างนี้ครับนะครับเราจับเราจับแบบนี้ครับดึงครับ อย่าได้ไม่เจ็บมือนะครับถ้าเรานิ้วดึงเราเจ็บมือนะครับ นี่ครับดึงก่อนนะครับ เทียบดูก่อนตอนนี้ยังไม่เท่าเราดึงนิดหน่อยให้มันเท่ากันครับ ตูดจีมนะครับดึงมันเท่ากันครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเท่ากันแล้วเนาะเราลองกางดูก่อนว่าได้ตามที่เราต้องการไหม นี่ครับดึงแบบนี้นะเห็นไหม นี่ครับ ตึงกับเป็นจั่วนะครับ ตอนนี้เราก็ล็อกเลยครับ ล็อกครับ นี่เรียบร้อยนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เจ็ดเซนนะครับตั้งสามนอนสี่หรือว่านอนเจ็ดนะครับจะได้แบบนี้ครับนี่ครับนี่คือระยะแหบานนะครับสองอันนี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้กำลังสวยครับอย่าให้แหลมมากถ้าแหลมมากแบบนี้มันลูกแหมันจะกองครับมันจะมันจะมันหวานไม่ค่อยบานนะครับลูกมันจะกองถ้าขนาดนี้กำลังบานดีครับนี่แบบนี้ครับนี่ครับสังเกตดูนะครับถ้าแบบนี้ไม่บานนะครับแบบนี้หุบแหไม่บานนะครับแบบนี้ก็ไม่บานนะครับ ประมาณนี้ครับบานดีครับนี่ครับบานสุดจอมเลยครับ ครับผมพบกันคลิปหน้าครับ